อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ครับ วันนี้อยู่กับผมนายเอนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการโอนเงินจากอ่า chain Binance Smart Chain นะครับไปยัง chain WAX เนาะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยอ่าเกม chain WAX เนี่ยมันน่าสนใจมากเลย แล้วก็มีหลายๆเกมที่ต้องการเล่นนะฮะก็อย่างเช่นตัว GoMan Game นะฮะตัว Taco อันนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะตัวอ่าเกม Farmer World แล้วก็อ่า War Space นะฮะในเกมอ่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการโอนเหรียญไปนะเพราะว่า ทาง Binance เนี่ยชอบปิดการโอน การโอนเหรียญ WAX ไปยัง chain WAX เนาะอ่าเราก็ต้องมีวิธีลัดครับ อ่าวิธีเริ่มต้นก็คืออ่าเข้าไปที่ PancakeSwap ครับ แล้วก็เราก็ swap เหรียญอะไรก็ได้เป็นเหรียญ TLM นะ นี่นะ เราก็ search หา TLM นะฮะเป็น TLM เนี่ยเป็นเหรียญของเกม Alien World นะฮะโดยเกม Alien World เนี่ยเขาจะมีเว็บ Teleport นะครับ โดยที่เราสามารถโอนเหรียญอ่า TLM นะฮะจากจาก Binance Smart Chain ไปยัง Chain WAX ได้นะ เราก็เลยต้องมาซื้อเหรียญ TLM เนาะในเว็บ Pancake อ่าเราก็กดเลือกตรงนี้เลยครับ ผมก็จะแลก ยู เอส ดี ซี นะจำนวน หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ซี เปลี่ยนเป็นเหรียญ TLM ไปก่อนนะ ผมก็จะได้ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะ หลังจากนั้นเราก็กด swap ครับ แล้วก็ไปกดยืนยันใน MetaMask นะฮะ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่เว็บอันนี้ฮะ teleport alien world dot io นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เสร็จแล้วให้เรากด connect wallet ครับ โดยจะเราจะต้อง connect wallet ทั้ง สอง wallet เนาะ อันแรกก็คือ WAX wallet นะ เราจะต้อง connect WAX wallet ก่อนทางด้านซ้ายมือ แล้วก็กด connect ไปนะ อ่าของผมก็จะเชื่อมเป็น WAX wallet นะฮะ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือกดเชื่อม connect MetaMask Chain BSC ของเรานะ เราก็กด connect MetaMask เลย มันก็ณตอนนี้ตอนนี้มัน ขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะ มันจะชอบขึ้นแบบนี้ครับ เราก็ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็กด อ่า refresh ใหม่สักสักรอบหนึ่งเนาะ กด connect MetaMask ใหม่นะ อ่า เมื่อกด connect MetaMask ใหม่เนี่ย ตัวเหรียญ TLM ที่เรา swap มา มันก็จะขึ้นมายังกระเป๋าอ่า MetaMask ทางด้านซ้ายมือนะ เสร็จแล้วเราก็กด transfer ไปเลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะ transfer ไปเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบหกจุดสามแปด อืม เนี่ยนะ ถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็ไม่ควรที่จะใส่ไปหมดเนาะ เพราะถ้าเกิดเราใส่ไปหมดบางทีมันจะไม่ไม่อนุมัติให้เรานะ เราก็กด approve ครับ อ่า แล้วก็ไปกด confirm ใน MetaMask อีกที อ่า ระหว่างนี้มันก็จะทำการโอนเหรียญ อ่า TLM นะครับ จาก chain อ่า Binance Smart Chain ไปยัง Chain WAX ได้นะฮะ แล้วเราก็สามารถไปดู อ่า คลิกปุ่ม go to transaction เนาะ กดไปดูได้เลยนะฮะ มันก็จะขึ้นตัว transaction อยู่ตรงนี้ฮะ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้น กด refresh ไปดูครับ กด refresh เสร็จปุ๊บ มันจะไม่ขึ้น transaction เนาะ ให้เราเข้าไปดู connect ใหม่ก็ได้นะ อ่า เมื่อกี้หลุดเนาะ กด connect ใหม่แล้วไปดู transaction อีกทีครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมากดขึ้นคำว่า receive นะครับ ทีนี้เราไปดูตัวเหรียญ อ่า TLM ในกระเป๋า WAX ของเราครับ อ่า เวลาที่เราเข้าเว็บ wax dot alcor exchange swap เนาะ มันก็จะขึ้นเหรียญ TLM มาให้เราครับ เราก็สามารถที่จะแบบ swap เหรียญ TLM เปลี่ยนเป็น WAX ได้เลยนะฮะ สามารถกด swap ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการโอนเหรียญจากเว็บ Binance Smart Chain มายังเว็บมายัง Chain WAX ง่ายๆเลยโดยใช้ Alien World Teleport นะฮะ เป็นการ Teleport เหรียญนะจากจาก BSC มายัง Chain WAX แล้วก็ ถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมไหนก็สามารถเอาเหรียญ WAX เนี่ยไปซื้อ ตัว เอ็น เอฟ ที นะฮะในใน Atomic Atomic Hub ได้เลยนะฮะ ณ ตอนนี้เนี่ยก็มีเกมที่ ที่กำลังได้รับความนิยมก็เป็น GoMan Game นะฮะ Farmer World นะครับ แล้วก็ตัว War Space Game นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการโอนเหรียญจาก Binance Smart Chain มายัง WAX เนาะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ